สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะวันนี้มาพบเจอกับนกกันอีกครั้งกับคลิป Pick a Card Reading นะคะซึ่ง Pick a Card ของเราหัวข้อในวันนี้นะคะจะเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องการเอาชนะใจคนคนนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าคนคนนี้จุดอ่อนเขาคืออะไรนะคะ ไพ่กองนี้นะคะสามารถเล่นได้กับอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าคนที่คุณนึกถึงนะคะจะเป็นการชอบในลักษณะของเพื่อนนะคะหรือในลักษณะของคนรักหรือในลักษณะของเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานสามารถเลือกได้เลยนะคะและที่สำคัญเราจะมาดูกันนะคะว่าการที่จะเอาชนะใจคนคนนี้เนี่ยนะคะจะสามารถที่จะเอาชนะใจคนคนนี้เขาได้อย่างไรบ้างเนาะกองที่1กองที่2กองที่3กองที่4แล้วก็กองที่5นะคะเหมือนเดิมนะคะตั้งสมาธิให้ดีนึกถึงหน้าคนที่เราจะถามถึงเขาและเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจุดอ่อนของเขา ในการที่เราจะเอาชนะใจคนคนนี้นะคะย้ำว่าจุดอ่อนของคนคนนี้เราต้องการที่จะเอาชนะใจเขานะคะให้เขาชอบเราให้เขาประทับใจเรามากขึ้นให้หัวหน้างานเขารู้สึก happy กับเรามากขึ้นให้คนรักคนนี้เขาประทับใจในตัวเรารักเรามากขึ้นนะคะจุดอ่อนของเขาเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ข้างล่างจะมีเพื่อนๆที่น่ารักของเราทำ time stamp ไว้ให้ยังไงคงขอความกรุณานิดนึงค่ะไปกดไลค์ขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาหน่อยเพราะเวลาที่ใครทำอะไรดีๆให้เราโดยที่เขาไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทนนะคะอย่างน้อยสิ่งที่เขาควรจะได้ควรเป็นคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเนาะวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่าเขาเนี่ยจุดอ่อนของคนคนนี้เขาคืออะไรเรามาเริ่มกันนะคะกับข้อที่1มาค่ะเรามาเริ่มกันนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีมีนนะคะแล้วก็มิถุนเรามาเริ่มกันเนาะคนคนนี้นะคะถ้าคุณอยากจะเอาชนะใจคนคนนี้เป็นไปได้คำพูดสำคัญมากนะคุณต้องระมัดระวังไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักนะคะหรือเป็นเพื่อนร่วมงานเนาะคนคนนี้เป็นคนที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดให้ดีเลยเวลาที่จะสื่อสารกับเขานะเขาไม่ชอบคนที่พูดจาทิ่มแทงใจเขาไม่ชอบคนที่พูดจาแบบทำให้เสียความรู้สึกเขาชอบคนที่พูดอะไรแล้วเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีความคอม p r o m i s e มีการประนีประนอมพอสมควรเขาชอบคนที่ใจกว้างนะไพ่ขึ้นสี่เหรียญ reverse นะคะนั่นหมายถึงว่าเขาชอบคนที่แบบไม่ได้เป็นคนที่ตีกรอบคนนู้นต้องเป็นอย่างนั้นคนนั้นต้องเป็นอย่างนี้เป็นคนที่ค่อนข้างใจกว้างในระดับหนึ่งเขาชอบคนที่ใจกว้างแต่ถึงแม้จะใจกว้างนะคะก็จะต้องเป็นคนใจกว้างที่ไม่ทำร้ายความรู้สึกคนอื่นด้วยเขาชอบคนที่วางแผนไพ่ขึ้น3กระทานะคะนั่นหมายถึงว่าสมมุติเวลาที่คุณจะทำอะไรหรือว่าจะดีลกับคนคนนี้คุณต้องมีแผนให้เขาสมมุติคุณจะไปกินข้าวกับคนคนนี้ไปเดทกันนะคะคุณก็ต้องมีแผนว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปร้านนู้นต่อด้วยร้านนี้วันนี้คุณจะทำอะไรบ้างเขาน่าจะถามประโยคนี้เลยนะคะ แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะเอาชนะใจคนคนนี้ได้นะ ถ้าแผนของคุณมันมีความแปลก มีความติด มีความแบบ คือคนคนนี้เขาชอบอะไรที่มันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆ มีเรื่องของความที่ไม่เหมือนกับชาวบ้าน มีความแปลกประหลาด แต่เขารู้สึกว่าคุณจริงใจนะคะ เป็นความแปลกที่จริงใจเขาชอบนะคะ และที่สำคัญคุณต้องมีจริตด้วยอะจริตในที่นี้คืออะไร อาจจะเล่นหูเล่นตาเป็น หรือว่าแบบมี skinship มีการแตะตัว มีอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยไพ่มันขึ้นว่าเขาชอบคนที่น่าจะค่อนข้างมีจริตพอสมควร ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงที่อาจจะเล่นหูเล่นตาเก่ง ไม่ใช่ผู้หญิงแข็งทื่อๆอะไรเงี้ย no จะไม่ชอบ ชอบผู้หญิงที่แบบ เฮ้ย งั้นเราไปกินตรงนู้นดีไหมนะคะ เสียง2เสียง3โอเคเขาโอเคมากนะคะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของกล่องเสียงแต่อย่างใด แต่ทีนี้ประเด็นคือคุณต้อง flirt ให้เป็น ไพ่ขึ้น Knight of Cup นั่นหมายถึงว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาน่าจะชอบคนที่ดูมีเสน่ห์ ดูบริหารเสน่ห์เก่งนะคะ ดูเป็นคนที่แบบมีจริตจักร้าน Wheel of Fortune คุณต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ค่อนข้างเก่งนะ คนคนนี้นะคะ เวลาที่เขาเครียดหรือมีเรื่องไม่สบายใจ ถ้าคุณสามารถที่จะอยู่เคียงข้างเขา ปลุก energy ให้เขา มีคำพูดของคุณให้กำลังใจคนคนนี้ได้นะคะ นกว่าคุณคนนี้คุณจะซื้อใจเขาได้เยอะมาก เขาชอบคนที่มี energy บวกๆ และเป็น energy ที่รู้สึกว่าแปลก ไม่ค่อยเหมือนกับชาวบ้าน เขาชอบคนใจกว้าง เขาชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่ามีจินตนาการ มีแรงบันดาลใจ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เขาชอบคนที่ปล่อยตัวเองเป็นอิสระ free spirit อะเป็นคนที่อาจจะรักอิสระ เป็นคนที่เฮ้ยไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์มากจนเกินไปนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีแผนสำรองไว้เสมอในการที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่าง โอเคค่ะ ทีนี้เราไปลุยกันต่อนะคะ กับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 มาค่ะ เรามาเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะคะ ไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้เนาะ กรกฎ นะคะ กัน แล้วก็ตุลนะคะ เขาชอบคนแบบไหน คนคนนี้นะคะ วิธีการที่จะเอาชนะใจคนคนนี้นะ นกรู้สึกว่า คนคนนี้ไพ่มันขึ้น8คทา 8คทามันเป็นเรื่องของคำพูด การ communication การสื่อสาร เขาชอบคนที่คุยด้วยแล้วรู้สึกว่า คุยด้วยแล้วรู้สึกมีมุมมองแนวความคิดใหม่ๆนะคะ คุยด้วยแล้วรู้สึกว่าคนคนนี้มีมุมมองที่ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเอง เขาชอบคนที่เป็นตัวของตัวเอง มีความ self สูงๆ มีความ ชัดเจนว่ามีบุคลิกแบบนี้ มีลักษณะนิสัยแบบนี้ มีคำพูดคำจาที่เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ทีนี้ไพ่มันขึ้นแบบนี้แหละนะ ไพ่ขึ้น Knight ถือคทานะคะ เขาเป็นคนที่ชอบคนที่ take action เวลาที่อยากจะทำอะไร คือเขาชอบคนขยันน่ะ ว่าง่ายๆนะ คนคนนี้ชอบคนขยัน แต่ไม่ชอบคนบังคับคนอื่น ชอบคนที่เวลาจะทำอะไรทำด้วยตัวเอง เวลาจะสู้อะไรลุยด้วยตัวเอง เวลาที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำด้วยตัวเอง เป็นคนที่ไพ่ขึ้น The Star The Star ในที่นี้น่าจะ เขาน่าจะชอบคนที่หน้าตาดีหรือบุคลิกดีด้วยในส่วนหนึ่ง The Star ในที่นี้นะคะมันเป็นไพ่ของความที่ ถ้าคนคนนี้เขาไม่ชอบคนที่หน้าตานะเขาก็จะชอบคนที่บุคลิกดีเอาเป็นว่าเดินมาแล้วคนคนนี้ดูเด่นดูแล้วไม่ได้เป็นคนแบบภายนอกดูแต่งตัวมอมแมมหรืออะไรงี้ก็ค่อนข้างที่จะดูแลการแต่งตัวได้ดีพอสมควรสามเหรียญเขาน่าจะชอบคนที่คุยรู้เรื่องคุยรู้เรื่องในที่นี้คือเวลาพูดคุยเวลาสื่อสารดูคุยอะไรแล้วเป็นจริงจังดูคุยอะไรแล้วดูเป็นงานเป็นการดูคุยอะไรแล้วดูน่าเชื่อถือ Seven of Cups นะคะขอดูหน่อยซิ คนคนนี้ชอบเซอร์ไพรส์นะถ้าสมมุติว่าคุณสามารถสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันทำให้เขาแปลกประหลาดใจในการเห็นคุณในลักษณะนี้ได้ในหลาย ๆ รูปแบบอย่างเช่นสมมุติคุณคบสมมุติเป็นการคบกับคนคนนี้นะเขาชอบเซอร์ไพรส์อย่างเช่นเฮ้ยกลายเป็นว่าอันนี้มาส่งที่ทำงานเฮ้ยอันนี้มาส่งที่บ้านอันนี้มาส่งที่อะไรอย่างเงี้ยมันดูเซอร์ไพรส์ไปหมดเขาชอบหรือถ้าสมมุติว่าเขาเป็นเจ้านายคุณนะคุณอยากจะเอาชนะใจคนคนนี้เซอร์ไพรส์เป็นสิ่งสำคัญค่ะคุณไม่จำเป็นจะต้องบอกแผนการเขาทุกอย่างแต่เวลาที่คุณทำเน้นเป็นเรื่องของการกระทำเมื่อไหร่ที่คนคนนี้เขาเห็นว่าเฮ้ยคุณทำออกมาแล้ว work คุณทำแล้วออกมาโอเคเขาชอบมากเขาชอบดูคนที่ผลของการกระทำนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบคนที่ขยันจริงจังกับชีวิตนะเนี่ย ยิ่งชีวิตของใครคนหนึ่งแล้วแบบผ่านความแบบชีวิตเขามีปัญหาหรือประสบปัญหาอะไรมาแต่เขาสามารถผ่านมาได้คนคนนี้จะประทับใจมากเขาเป็นคนที่ประทับใจในเรื่องของความสู้ชีวิตประทับใจในเรื่องของการที่โอ้โหเป็นคนคนนี้เป็นคนมุ่งมานะอุตสาหะชอบมากนะคะขอดู Lover หน่อย โอเคนะคะ Lover ในที่นี้คือคุณต้องเป็นที่รักด้วยนะเป็นที่รักคือแบบใครเห็นก็ดูรักคุณใครเห็นก็ดูเอ็นดูใครเห็นก็ชอบคุณคุณจะเอาชนะใจเขาได้ถ้าคุณสามารถทำตัวให้เป็นที่รักของคนรอบข้างนะคะอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยคนคนนี้ดูเป็นที่รักคนคนนี้ดูแบบคนนู้นคนนี้ก็ดูรักคนคนนู้นคนนี้ก็ดูเข้าหาไปหมดเขาไม่ชอบคนที่ดูแล้วมีพิษมีภัยนะคะ เขาชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่า ใครก็ดูรักใครก็ดูเอ็นดูเขาไปหมดเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เราไปลุยกันต่อนะคะกับคนที่เลือกไพ่กองที่3โอ้ยอัดคลิปตอนเช้าทีไรนะคะทุกคนมีปัญหาในเรื่องของเสียงทุกทีเลยนะคะแต่นกก็ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้เพราะบ้านนกอยู่ริมถนนเด้อ นะคะไปดูกันต่อค่ะ มาค่ะมาเริ่มกันนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณแล้วก็เขานะคะน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้เนาะ Aquarius นะคะกลุ่มธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็เมษนะคะเราจะมาดูกันในรายละเอียดคนคนนี้เป็นคนชอบคนที่ท้าทาย คนคนนี้เนี่ยคุณอย่าวิ่งตามเขานะ นกบอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณวิ่งหนีเขานะคะ หรือแบบคุณอาจจะทำให้คนคนนี้ประทับใจในระดับหนึ่งเลยแหละนะคะทำให้เขารู้สึกว่าคุณมั่นใจในตัวเอง โดดเด่นเขาชอบอะไรเงี้ย แต่คนคนนี้มันต้องมีสักระยะหนึ่งที่คุณต้องเว้นช่วงทิ้งห่างเขา คนคนนี้เป็นคนชอบวิ่งตามคน เขาไม่ชอบใครที่ยอมเขาเอออกับเขาไปทุกอย่างหรือรู้สึกว่าอันนู้นก็ดีเขาทำนู่นก็ดีทำนี่ก็ดี ไม่ค่อยชอบ เขาเป็นคนไม่ได้ชอบคนตามใจ แต่ชอบคนขัดใจ เฮ้ยมันมีคนแบบนี้จริงๆนะ คนคนนี้ถ้าคุณจะเอาชนะใจเขาได้หนึ่งคุณต้องมีจุดยืนของตัวเองค่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่ค่อนข้างรักและเคารพตัวเองในระดับหนึ่ง คนคนนี้ถ้าคุณจะเอาชนะใจเขาได้ไพ่ขึ้นคิงถือเหรียญ คุณต้องเป็นคนที่หนึ่งพื้นฐานทางการเงินอาจจะดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ และเป็นคนที่พื้นฐานทางอารมณ์สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี คนคนนี้จะกลัวคนที่นิ่ง เขาจะกลัวคนที่แบบนิ่ง เงียบ เอาจริง บล็อกจริง กันจริง กันซีนจริง อะไรประมาณนี้ คนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดกับชีวิต คนคนนี้เขาจะกลัว เขากลัวใคร เขากลัวคนที่ วิ่งหนีเขา หรือคนที่ไม่ตามใจเขา คนที่ไม่ spoil เขา เขาจะกลัว เขาจะกลัวคนที่แบบ The Emperor The Emperor ในที่นี้คือหนึ่งมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความมั่นคงในชีวิตแล้วในระดับหนึ่ง เอาง่ายๆคือไม่งอนะคะไพ่ขึ้น The Chariot The Chariot ในที่นี้อาจจะเป็นคนที่รักในเรื่องของการท่องเที่ยว การเดินทางเป็นชีวิตจิตใจ The Empress ขึ้น The Emperor The Empress นะคะ เขาชอบคนที่ perfect ในระดับหนึ่งอะเป็นคนสวยนะคะ สวยและรวย หล่อและรวย อะไรประมาณนี้ แล้วทำให้เขาสามารถที่จะวิ่งตามได้อะเป็นคนไม่ตามใจเขา ไม่ spoil เขานะคะ เนี่ยคนคนนี้เขาชอบคนที่ค่อนข้างที่จะเป็น fighter สู้เพื่อจุดยืนของตัวเอง สู้เพื่อชีวิตตัวเองนะคะ ขอดูหน่อย คนคนนี้เขาน่าจะชอบคนที่ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวสูงนะคะ จริงๆเขาเป็นคนชอบคนฉลาดมากเลยนะ น่าจะค่อนข้างที่จะชอบคนที่เรียนหนังสือเก่ง เป็นคนที่แบบเกรดดี เรียนหนังสือเก่ง อะไรอย่างเงี้ย เก่งทฤษฎีแน่นๆ เปี้ยๆ คนคนนี้น่าจะดูคนจากแบบ อาจจะเป็นเกรด อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนเป็นสำคัญนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยซิ แต่ในขณะเดียวกันคนคนนี้เขาต้อง โห เขาจะไปหาคนแบบนี้ได้ที่ไหนนะ คือคนคนนี้เหมือนจะต้องเป็นคนที่แบบ ชีวิตเขา perfect อะค่ะ ในระดับที่พร้อมแล้วอะถ้าคุณจะเอาชนะใจคนคนนี้ได้ คุณต้องเป็นให้ได้แบบนี้นะคะ แบบนี้คืออะไรหนึ่งนะคะ โอเค บุคลิกหลายๆอย่าง ความสวยงามคุณต้องดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ และอีกระดับหนึ่งที่คุณจะต้อง work คือคุณอย่าวิ่งตามเขา เมื่อไหร่ที่คุณวิ่งตามคนคนนี้จะวิ่งหนีนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกไว้ตัวดึงเชิงเงียบหายไป เดี๋ยวเขาจะตามเอง เพราะมันเหมือนคนคนนี้ค่ะ ลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่ ต้องหาอะไร challenge หรือหาอะไรที่มันเป็นความท้าทายในชีวิตตัวเองอยู่ตลอดตลอดเวลา แล้วมันทำให้หลาย ๆ ครั้งพอเขาเจอความรักหรือว่าเจออะไรบางอย่างที่มันท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของความรัก คนคนนี้จุดอ่อนของเขาคือเมื่อไหร่ที่เคสนี้มันท้าทายเขาชอบ เคสนี้มันดูคุ้มค่ากับการลงทุน คนคนนี้คุ้มค่ากับการได้มา คุ้มค่ากับการลงทุนลงแรง เขาชอบ นะคะ นี่แหละคือคนคนนี้ นี่แหละคือจุดอ่อนของเขา นะคะอ่ะเราไปลุยกันต่อนะคะ กับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4จ้า มาค่ะทุกคนมาเริ่มกันนะคะ ลัคนาราศีนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้เนาะไปเช็ค birth chart กันข้างล่างให้เรียบร้อยนะคะ กรกฎ มังกร มีนกรกฎพิจิก เรามาลุยกัน คนคนนี้เป็นคนแพ้คนดี นกบอกเลยนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่แพ้คนดีจริงๆอะ แพ้คนดี แพ้คนจริงใจนะคะ แพ้คนที่เป็นห่วงเขาแบบไม่หยุดไม่หย่อน คนคนนี้ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะนกรู้สึกนะคะ วิธีการที่จะเอาชนะใจคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเซ็งบ่อยๆหน่อย เพราะว่าหลายๆ ครั้งเขาจะแบบเหมือนเล่นตัวนะคะ อาจจะแบบ ทักไปไม่สนใจอะไรเงี้ย สิ่งที่เขาอยากจะเห็นคืออะไร 1. ความสม่ำเสมอ 2. ความจริงใจนะ เขาอยากจะรู้ว่าคุณเป็นคนสม่ำเสมอไหม คุณเป็นคนที่ให้ความปลอดภัย ความมั่นคงหลาย ๆ อย่างให้กับเขาได้ไหม คุณจะเปลี่ยนไปไหม คุณจะอดทนกับเขาได้มากพอไหมนะคะ คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่ถ้าคุณ การเอาชนะใจคนคนนี้ได้คือความอดทน อดทนอะไรนะคะ นกรู้สึกว่าอดทนที่อาจจะหลาย ๆ ครั้ง reaction ของเขาที่แสดงออกมาเนี่ยนะคะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเราส่งไปเท่านี้แล้วเราได้กลับมาเท่านี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไพ่นกออกมาบอกประมาณว่า คนคนนี้ เขาเป็นคนที่ถ้าคุณใช้ความดี ใช้ความจริงใจ ใช้ความสม่ำเสมอ ใช้ความอดทนและความพยายามเอาง่ายๆ คือตื้อค่ะ ในการเข้าหาเขาเนาะคนคนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะคุมเขาอยู่ในระดับหนึ่ง คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างให้ใจคนยาก หรือว่ารักคนยากนะคะ เขาเป็นคนที่มองหาความแฟร์และความยุติธรรม คือเมื่อไหร่ที่เขาให้ใจคนคนนี้แล้วเขาให้แบบ forever เขาให้แบบตลอดกาลเขาให้แบบให้จริง ๆ อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านความผิดหวังเสียใจในชีวิตมาค่อนข้างเยอะมันเลยทำให้เขาเป็นคนที่ระแวดระวังตัวตลอดเวลาเลยนะคะ ระวังว่าจะรักใคร ระวังว่า ถ้าเราจริงใจกับคนคนนี้เขาจะไม่จริงใจกับเราหรือเปล่า เขาเป็นคนระแวดระวัง เพราะเวลาที่เขา Keep หรือว่าเก็บใครคนหนึ่งไว้ในชีวิตเนี่ยเขาจริงจังและเขาจริงใจเขาพยายามรักษาคนคนหนึ่งจริงๆนะคะทีนี้การที่จะเอาชนะใจคนคนนี้ได้นะหนึ่งเราต้องสม่ำเสมอนะคะ The Temperance เป็นไพ่ของการ balance ให้อยู่ในระดับที่พอดี คุณไม่กดดันเขามากจนเกินไปนะคะแล้วคุณก็ไม่ปล่อยเขาจนเกินไปไพ่ขึ้นหนึ่งถ้วยความจริงใจในการเข้าหาคนนี้นะคะ Judgment Reverse อย่าเพิ่งตัดสินเขา เขาไม่ชอบคนที่ตัดสินเขาโดยที่เขาแบบ อย่างเช่นสมมุติเขาตอบช้าอย่างนี้ค่ะใช่ไหมคะสมมุติเขาตอบช้าแล้วคุณส่งไปว่าทำไมตอบช้าไม่อยากคุยเหรอเขาจะรู้สึกไม่โอเคเลยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมยูตัดสินเราอ่ะคือตอนนั้นอาจจะสระผมอยู่ก็ได้อะหรืออาจจะรดน้ำต้นไม้อยู่ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะคนคนนี้ไม่ชอบนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยเก้าคทาเป็นไพ่ของคนที่ระแวดระวังตัวจริงๆไว้ตัวระวังทุกย่างก้าวในการที่คนจะคุยในการที่คนจะสื่อสารกับเขานะคะแต่ Six of Wands ออกมาบอกว่าถ้าคุณเอาชนะใจคนคนนี้ได้นะโอ้โหมันคือสุดๆเลยอะเพราะว่าคนคนนี้คุ้มค่ากับการได้มานะคะเมื่อไหร่ที่คุณเอาชนะใจคนคนนี้ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเอาชนะใจคนคนนี้ได้เนี่ยคุณก็จะได้แบบ ได้ใจเขาแบบจริงๆอะนะคะขอนกดูหน่อยเนาะให้มันขึ้นแบบนี้แหละเนาะ Teacher นะคะ Teacher ในที่นี้คืออะไรเขาอยากได้คนที่แบบ เป็นเหมือนครูเป็นเหมือนคนที่เข้ามาบอกเข้ามาสอนเข้ามาเหมือนแบบ ครูอะคือความเป็นครูเนี่ยนะคะต่อให้ดุด่าหรือว่าว่ากล่าวลูกศิษย์ยังไงความรักก็ยังอยู่ตรงนั้นความเป็นห่วงก็ยังอยู่ตรงนั้นเขาอยากได้คนที่เป็นเหมือนครูให้เขาอะเป็นแบบอย่างให้เขาได้เป็นคนที่เขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะแล้วมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทีนี้ไพ่มันขึ้นประมาณว่า ขอนกดูหน่อยนะเก็บไพ่แป๊บนะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะผ่านความผิดหวังนะคะในเรื่องของการไว้วางใจใครสักคนหนึ่งในชีวิตมาจริงๆบางคนคนคนนี้อาจจะโดนหลอกมานะหลอกในเรื่องของผลประโยชน์นะคะหลอกในเรื่องของความรักหลอกในเรื่องของความไม่จริงใจมาค่อนข้างเยอะมันเลยทำให้ชีวิตเขาอ่ะมันมีกรอบมีกำแพงหลายๆอย่างแต่ไพ่มันขึ้นว่าคุณสามารถเอาชนะใจเขาได้นะด้วยความสม่ำเสมอจริงๆนะคะและความจริงใจ เราไปลุยกันต่อนะคะกับไพ่กองสุดท้ายแล้วนะคะกองที่5จ้า มาค่ะเรามาเริ่มกันนะคะ กองไพ่กองนี้นะคะลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะ Capricorn มังกรนะคะ Pisces มีนแล้วก็ Libra ตุลนะคะมังกรตุลแล้วก็มีนเรามาเริ่มกันคนที่เลือกไพ่กองนี้ คือคุณต้องบวกมากๆเลยการอยู่กับคนคนนี้ ต่อให้คุณต้องหน้าชื่นอกตรม คุณก็ต้อง happy ต่อหน้าเขานกบอกเลยว่าคนคนนี้เขาไม่ชอบดราม่าค่ะ ไม่ชอบการมีปัญหา ไม่ชอบเรื่องเศร้า ไม่ชอบเรื่องแบบ คุยด้วยแล้วรู้สึกติดลบ คุยด้วยแล้วรู้สึก energy ในชีวิตไม่ค่อยโอเค คนคนนี้เป็นคนชอบคนที่คุยด้วยแล้วรู้สึกถึงพลังงานบวกๆ คุยด้วยแล้วรู้สึกว่าคุยกับคนนี้แล้วไม่มีเรื่องเครียดนะคะเขาชอบคนเก่งนะ เขาชอบคนเก่ง คนทำงานเก่ง คนมีความสามารถ คนที่รักความแฟร์ รักความยุติธรรม แต่สิ่งสำคัญมากๆที่เขาให้ความสำคัญคือเขาชอบคนที่ คุยด้วยแล้วมันไปในทิศทางที่บวกอะ คุยด้วยแล้วรู้สึกว่ามันมี energy บวกๆ กลับไปแล้วใช้ชีวิต happy มากยิ่งขึ้นนะคะ Queen of Wands กับ Knight of Cups เนี่ยนะคะ สิ่งที่สองคนนี้เหมือนกันคือ ดีดทั้งคู่ คืออะไร คือบวกมากๆ คือมี energy ของ Queen of Wands เป็นคนที่ เขาจะ active ตลอดเวลา นู่นทำได้สิ นี่ต้องทำได้ นั่นต้องทำได้นะคะ Knight of Cups จะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสี่ยง แล้วเขาจะดูหลั่นล้า happy enjoy กับชีวิตตลอดเวลา มองบวกตลอดเวลา และนกก็ให้ดูคุณดูไพ่ใบนี้ โจ๊กเกอร์นะคะ แล้วมีแบบเนี่ย ต่อให้คุณจะต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ต่อหน้าเขา คุณก็ต้องอยู่นะ ถ้าคุณอยากจะเอาชนะใจคนคนนี้ เขาชอบคนที่ตลก เขาชอบคนที่ friendly นะคะ ชีวิตเขาหลายๆอย่างอาจจะมีเรื่องให้เครียดมากพอแล้วอะ ทีนี้ประเด็นคือถ้าเขาจะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาชอบคนคนนี้ เขาจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนตลกนะ เขาชอบคนตลก ชอบคนแบบกันเอง ชอบคนที่หุ้ยคนนู้นก็เข้าได้ คนนี้ก็เข้าได้ เขาไม่ค่อยชอบคนนิ่งๆอะ นิ่งๆมันดูแบบในใจเขาจะรู้สึกว่าคนนิ่งๆเนี่ยดูมีอะไรเนาะ ดูมี something ดูมีอะไรอย่างเงี้ย คือเขาชอบคนที่รู้สึกว่าเข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นคนของสังคมนะคะ เป็นคนที่เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยคนนู้น เดี๋ยวไปช่วยคนนี้ คนนู้นก็ดูรัก คนนี้ก็ดูเอ็นดูเขาไปหมด เขาจะชอบมาก เขาไม่ชอบคนที่มีกำแพง เขาไม่ชอบคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องเข้าหาเยอะ เดี๋ยวต้องพยายามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้คนคนนี้เนี่ยเขาน่าจะชอบคนที่ Two of Cups มันคือไพ่ของความที่อาจจะมีจริตไปในทิศทางเดียวกัน อย่างเช่น เขาชอบรถเก่า คุณก็อาจจะต้องชอบรถเก่าเหมือนกับเขา หรือเขาชอบดนตรี คุณก็อาจจะต้องชอบดนตรีเหมือนกับเขา เขาน่าจะมีงานอดิเรกบางอย่างที่ เขาชอบและคลั่งไคล้มันมากๆนะคะ คนคนนี้ ซึ่งถ้าคุณเป็นได้แบบนี้เขาจะชอบมากๆ และยิ่งอยู่ด้วยแล้วแบบโอ้โหตลกขำเฮฮา โอ้ยชอบไปอีกนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็น่าจะชอบผู้หญิงตลกอะ ผู้หญิงฮา ผู้หญิงแบบโอ้ยขำกันทั้งวี่ทั้งวัน ขำกันไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ เอาจริงๆถ้าคุณสามารถเปย์เขาได้เขาก็ดูจะรักคุณมากๆเลยนะคะ แต่เอาวันนี้พี่จะไม่สนับสนุนให้เปย์ แต่เอาเป็นว่าสิ่งที่เราทำได้มากที่สุดก่อนนะคะ เป็นเรื่องของการที่เราทำตัวเองให้บวก energy บวกบวก ตลก friendly ขำ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องดีดๆนิดนึงอ่ะ ถ้าจะคบกับคนคนนี้นะคะ อาจจะต้องมีเรื่องของความแบบมันตลกตลอดเวลา และที่สำคัญคุณต้องดูแลรูปร่างด้วยนะ เขาน่าจะเป็นคนที่ชอบคนหุ่นดีนะคะ เป็นคนที่ถ้าตัวเล็กก็ดูตัวเล็กก็ดูไม่อ้วนอะเป็นคนที่ค่อนข้าง shape ดีพอสมควร เป็นคนที่แบบดูแลรูปร่างได้ถ้าเป็นสูงก็อาจจะเป็นสูงโปร่งมีเนื้อมีหนังบ้าง ออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ถึงขนาดผอมแห้งหรือว่าไม่ถึงขนาดอ้วนจนเกินไปนะเขาน่าจะชอบคนในลักษณะหุ่นที่แบบสมส่วนใช้คำนี้ โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะกับ Pick a Card Reading เนาะในการเอาชนะใจคนคนนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่กดไลค์ Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิป Pick a Card นะคะ ในรอบหน้าวันนี้พี่นกต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพื่อนๆที่ทำ time stamp ให้เราด้วยนะคะ วันนี้พี่นกขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ เอาวิธีไปเอาชนะใจกันเด้อ บ๊ายบาย